โอ้โห ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเริ่มไป
ไปกด
กดแล้วนะครับไป
ที่คาเฟ่มีทูเซเว่นในสวนน้ำบ้านไร่ในฝันจังหวัดราชบุรีเนี่ยเขามีกิจกรรมพิเศษนะถ้ากินไอติมถ้วยนี้หมด 15 ลูกภายในเวลาที่น้อยกว่าพวกเราสองคนเนี่ยรับไปเลยบัตร gift voucher 500 บาทกินฟรีอะไรก็ได้ในร้าน นอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นอื่นอีกเดี๋ยวเราไปฟังกันท้ายคลิปเลยดีกว่า พี่นนท์เมื่อกี้เนี่ยต่อให้นะเนี่ย
นี่มันอยากมันจะชัด
เอ้ยเปล่าอย่างเลย
นี่พานี้มาทำอะไรเนี่ย ฮะ
เย็นมาก
ตั้งไว้ว่าจะกินหมดไหม
คาดไว้ว่าต้องหมดแต่ถ้าไม่หมดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะยังไงดี
งั้น กินหมดคนเดียวแล้วกันนะ โอ้ยชันนะครับ ผมแป๊บหนึ่ง ดู นี่รสอะไรอะ
โอ้โหรวมรสเลยอ่ะรวมมิตร ชาเขียวสตรอเบอรี่ cookie and cream ช็อกโกแลตวานิลามาหมดเลย
ใครที่อยากทดสอบความแน่นะครับก็ลองมากันได้นะ แต่ใครที่เป็นเบาหวานผมไม่แนะนำนะ ตอนแรกผมตั้งใจจะกินได้ครึ่งถ้วยนะตอนนี้ไม่น่าถึงนะทุกคน ฉันมาทำอะไรที่นี่คุณพาฉันมาทำอะไรเนี่ยฮะ
ใช่ฉันพาคุณมาทำอะไรอ่ะ เราแพ้เหรอ
ผมขอยอมเลยทุกคนไม่ไหวแล้วเยอะมากจริงๆนะครับ ดูดิ ไม่ไหวแต่ผมกดเวลาก่อน
ไหนดูสิ
นี่ 12 นาที 50 วิ อันนี้คำสุดท้ายยัง แป๊บหนึ่งคำสุดท้ายแล้วมาทุกคนตบมือ
เดี๋ยว
ทุกคนเราตบมือ เฮ้ย สุดยอด มีอาการมึนหรือว่าอะไรไหมไม่มีนะ
ใช้เวลาไปทั้งหมด8
เข้าไง
นาทีครึ่ง
โอ้โห ของผมเท่าไหร่นะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ของผม12 นาที 50
คนที่มาเนี่ยต้องทำเวลาเท่าไหร่เนี่ย18สัก10 นาทีไหม
โอ้โห ไม่มีใครมากินหรอก10 นาทีอ่ะ
จริงเหรอ
ผมว่า 15 นาทีกำลังดี
15 นาทีกำลังดีใช่ไหม
15 นาทีครับ
ใครที่สามารถทำเวลาได้ภายใน15 นาทีกินไอติมถ้วยนี้เนี่ยหมดนะคะกิจกรรมนี้รับไปเลย gift voucher 500 บาทกินฟรีอะไรได้ในร้านนี้นะคะ
อ้าวแล้วถ้า
ลิ้นพูดใหม่แล้วค่ะ
แต่ถ้ากินไม่หมดแล้วถ้ากินไม่หมดครับเป็นไง
กินไม่หมดต้องจ่ายเต็มนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นใครที่มาสวนน้ำนะแล้วก็เอาบัตรมาโชว์ที่ร้านคาเฟ่มีทูเซเว่นเนี่ยก็จะได้รับไปเลยส่วนลด 10% หรือว่าใครที่มากินฟรีเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นะครบทุกๆ100 บาทเนี่ยก็ได้รับเลยสแตมป์1 ดวง1 ดวงนะ ถ้ากินครบ10 ดวงก็จะได้รับน้ำฟรีไป1 แก้ว เป็นไงคุ้มไหม
คุ้มครับ โค
ใครที่มาสวนน้ำเนี่ยเวลาของสวนน้ำที่เปิดก็คือทุกๆวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ที่คาเฟ่มีทูเซเว่นเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทุกวันจันทร์นะเปิดเวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็น
โคตรจุกเลยอะ